ถ้าไม่เปลี่ยน mindset ความสำเร็จไม่เกิด mindset คืออะไร mindset ก็คือกรอบความเชื่อแนวคิด ที่เป็นต้นตอของ การดำเนินชีวิตของแต่ละคนครับ คนที่ต้องการประสบความสำเร็จจะต้องเริ่มต้นที่ปรับความเชื่อที่ว่า ความสามารถความฉลาดพัฒนากันได้ ไม่ใช่มีแค่ไหนก็มีแค่นั้น เราจะต้องเปลี่ยนจากคำว่าไม่ได้ ไม่มี ไม่เป็น มาเป็นยังไม่ได้ทำยังไม่มี โอกาส ยังทำไม่สำเร็จ ใส่คำว่ายังเข้าไปหนึ่งคำนะครับ จะทำให้เปิดโอกาสให้ชีวิตเราเดินต่อ เพราะถ้าเมื่อไหร่เราไม่ใส่คำว่ายัง อันนี้ทำไม่ได้ อันนี้ทำไม่เป็น อันนี้ไม่มี ชีวิตเราก็จะจบแค่นั้น เราจะไม่มีโอกาส เดินไปสู่ความสำเร็จ เพราะว่าสมองเราปิดประตูความคิดเรียบร้อย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีแนวคิด เรามีความเชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้ คำพูดเราก็จะเปลี่ยนใหม่ พอใส่คำว่ายังเข้าไป นั่นก็คือหมายถึงว่า แสดงว่าเราจะต้องทำต่อไป ยังไม่หยุด อันนี้ก็จะเป็นแนวคิดของคนที่ มีโอกาสประสบความสำเร็จ เน้นที่กระบวนการเรียนรู้ เน้นที่ประสบการณ์ที่ได้มา ถ้าล้มเหลวก็จะคิดว่า ดีนะ อย่างน้อยเราได้เรียนรู้แล้ว ดีนะที่เราได้ประสบการณ์ ล้มเหลวเสร็จแล้วก็ทำต่อไป ยิ่งล้มเหลวมากเท่าไหร่ ยิ่งมีความมั่นใจมากขึ้นว่าเราจะเข้าใกล้โอกาสความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น ลองสังเกตดูนะครับว่าเวลาเราทำอะไรใหม่ๆ ในช่วงแรกเรามักจะกังวลนะ เพราะว่าไม่รู้มันคืออะไร เราเรียกว่างงงมึนๆ ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นที่ไหนไปยังไง หลังจากนั้นเราเริ่มจับทางถูกว่าถ้าจะ ทะลุความ ยากนะผ่านการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเนี่ยมันควรทำยังไง ช่วงนั้นเป็นช่วงของความสนุกครับนะ แล้วพอเราผ่านไปได้เราจะมีความสุขมาก ที่เราสามารถก้าวข้ามความยากตรงนั้นมาได้ เมื่อเรามีความสุข นั่นแสดงว่าทุกครั้งที่เราทำนะเรื่องใหม่ๆ เรามีความสุขเก็บเข้ามาตลอดเวลา และความสุขนี้แหละมันคือต้นทุนชีวิต ที่จะทำให้เราไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายที่เราต้องการใครที่อยากประสบความสำเร็จ จงเปลี่ยน mindset หรือมุมมองวิธีคิดในการเรียนรู้นะฮะอย่าอยู่กับสิ่งที่คุ้นเคย อย่าอยู่กับสิ่งที่เป็นอดีต จงก้าวออกมาสู่ปัจจุบัน และก็เดินไปหาอนาคต เพื่อความสำเร็จของทุกๆคนครับ